ส่วนศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรังนะครับตอนนี้สามารถเพาะขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโมได้ถึง ยี่สิบ สายพันธุ์เลยนะครับและปีนี้เนี่ยยอดขายหลายแสนบาทแล้วด้วยและส่วนหนึ่งก็จะปล่อยคืนสู่ทะเลตรังนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มประชากรปลานีโมประจำถิ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำกันครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรังตอนนี้ประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโมได้จำนวนถึง ยี่สิบ สายพันธุ์เลยนะครับมีทั้งปลานีโมประจำถิ่นแล้วก็ปลานีโมไฮบริดลูกผสมนะครับอย่างปลาการ์ตูนลายปล้องการ์ตูนส้มขาวการ์ตูนอานม้าการ์ตูนอินเดียการ์ตูนมะเขือเทศแล้วก็อื่นๆซึ่งชื่อน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับมีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันไปเปิดจำหน่ายให้คนที่สนใจครับนำไปเพาะเลี้ยงขายเป็นรายได้เสริมก็ได้หรือว่าจะเลี้ยงในตู้ปลาทะเลก็ได้เหมือนกันและส่วนหนึ่งก็ซื้อไปปล่อยคืนสู่แนวปะการังตามถิ่นที่อยู่เดิมของปลาแต่ละชนิด มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อไปขายต่อนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยอย่างเช่นเวียดนามแล้วก็มาเลเซียตอนนี้ที่ขายดีที่สุดนะครับคือปลาการ์ตูนส้มขาวแล้วก็สายพันธุ์ปิกัสโซครับที่เขามีความโดดเด่นเรื่องของสีสันและก็ความพริ้วไหวครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถไปเลือกตักเองได้ถึงบ่อครับพร้อมมีนักวิชาการเนี่ยคอยให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาการ์ตูนด้วยตอนนี้ขนาดความยาวถ้าสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับราคาเริ่มต้นตัวละ เจ็ดสิบ บาทไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ราคาก็สูงขึ้นตามไปด้วยปีนี้ครับยอดจำหน่ายเนี่ยได้มากกว่า ห้าหมื่น ตัวเข้าไปแล้วครับสร้างรายได้เกือบ หนึ่ง ล้านบาทต่อปี
ทีนี้ปลาการ์ตูนของเราอะนะคะที่ที่เราขายเป็นหลักอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นส้มขาวหรือว่านีโม่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะขายไซส์ สามถึงสี่ เซนนะคะ ตัวละ เจ็ดสิบบาทนะคะ ขายสำหรับให้ผู้ ที่สนใจจะเลี้ยงเป็นปลาตู้นะคะ เป็นปลาสวยงามหรือว่าเอาไปปล่อยสู่ในธรรมชาติ ในแหล่งธรรมชาติที่มีปลาการ์ตูนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ที่มันมีดอกไม้ทะเลนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งลูกผสมที่เราขายได้เยอะนะคะ แล้วก็ราคาดีก็คือปิกัสโซ ปิกัสโซนะคะ ลายจะสวยมากนะคะ ต่างจากส้มขาว ขนาด สามถึงสี่ เซนนี้ราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบบาท
ส่วนสายพันธุ์อื่นๆนะครับก็มีความสวยแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ชนิดก็เชิญชวนใครที่สนใจครับอยากจะเพาะเลี้ยงหรือว่าทดลองเลี้ยงเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้กันได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรังนะครับปีนี้ขายได้ ห้าหมื่น ตัวขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ขายได้เยอะขึ้นจากปีก่อนๆด้วยโดยจุดเด่นของปลาการ์ตูนที่ตรังนะครับก็คือมีหลายสายพันธุ์ทั้งลูกผสมแล้วก็พันธุ์พื้นเมืองและผู้ที่สนใจหรือว่าพ่อค้าสามารถเลือกได้เองตักได้เองด้วยครับ ใครสนใจครับถ้าเข้าไปดูที่ เพจ Facebook ของทางศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรังก็เจอเลยครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ในเวลาราชการนะครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ถึง แปด ครับ